สำโรงโดยผู้แทนของท่านนายกเสกสรรวนาวัฒนวงศ์ท่านเรืองชัยหลักคำ
นะครับซึ่งขณะนี้นะครับ โครงการผู้ว่าพาทำประธานในพิธีนะครับได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านจิรศักดิ์คำลนฤทธิสร ปลัดจังหวัดอุดรธานีปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านเสนีจิตเกษม นะครับท่านภัทรพลขวัญเมืองผู้พิพากษารองหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานี
ด้วยสมาชิกเทศบาลท่านอื่นๆนะครับพร้อมด้วยหลวงยุพา
ถอดรองเท้าเลยนะครับ
ท่านผู้การกองคลังนะครับท่าน นภัสร่วมกับพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนต่างๆนะครับในเขตเทศบาลเมืองหนองสำโรง ซึ่งในชุมชนทุ่งสวรรค์ศรีปัญญา ชุมชนบ่อสร้างและชุมชนอื่นๆพร้อมด้วย ซึ่งได้เดินทางมาบำเพ็ญบุญกุศลที่วัดป่าบ้านดานซึ่งเป็นผู้บำรุงหลักวัดป่าบ้านดานธรรมเจดีย์แห่งนี้นะครับ ที่ในวันนี้ครับก็ครูนอกผู้ในการสำนักรองผู้ในการสำนักพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานี ท่านบรรเลงกิจสมบูรณ์วิทย์หมอคุณกันชิตคุณสารคุณกันวิสาวงเสรีคุณคุณในความอนุเคราะห์เดินทางมา ประสานดูแลตั้งแต่วันแรกเป็นต้นมาร่วมกับคณะเทศบาลเมืองหนองสำโรงเพื่อที่จะให้การต้อนรับท่าน
ปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ไม่ออกแล้วนะ
นะโมตัสสะภะคะวะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
อุดรธานีประธานในพิธีที่เคารพตามโครงการผู้ว่าพาทำบุญภัตตาหารปัจจัยต่างๆตามหลักพุทธศาสนาซึ่งได้กำหนดวัดป่าบ้านดานธรรมเจดีย์เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรนายกในโอกาสฉลองพระพรรษา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประการที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ในวันที่ สิบแปด มกราคมถึงวันสำคัญและสืบสานวัฒนธรรมเพื่อสาธารณชนในพื้นที่ได้ร่วมกิจกรรมทำบุญเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วกระผมให้ขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดอุดรธานีรักษาราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
เจ้าวาดวัดป่าบ้าน ดานธรรมเจดีย์ พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูปทุกวันก็แล้วแต่ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตภิกขุสังฆัสสะ